อ่าครับมาชมกันอีกทีนะ สุกรแม่นี้เป็นแลนเลดนะ สายแลนนะ วันนี้ผลิตสองสายครับ แม่นี้ผมเอาพ่อพันธุ์เพียเทนนะ มาจากเบนเยียมนะตระกูลเขาอะนะ ส่วนแลนเลดเนี่ยนอร์เวย์นะ แล้วก็จะเก็บตัวเมียไว้ตัวเมียมันดกมากเลยสิบตัวนะครับ ตัวเมียสิบตัว ตัวผู้แค่สองตัวเท่านั้นเอง จะเก็บตัวเมียไว้ก่อนนะครับ จะเป็นพ่อไหนก็ช่างเถอะ ขอเป็นตัวเมียก่อนแล้วครับ ตอนช่วงนี้ขาดแคลนนะ ขาดแคลนขาดแคลนหมูแม่พันธุ์ มากเลยผม อย่างน้อยๆภาวนาในปีหน้าเนี่ย ให้บรรจุให้ได้สักหกสิบแม่นะน่าจะอุ่นใจ นะครับ ปีหน้าน่าจะได้นะ ปีหน้าหกสิบแม่น่าจะได้ ปีต่อไปก็ค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเพิ่มขนาดไหน นี่ครับ ลูกเขาก็สมบูรณ์ดีนะ หมูที่นี่ให้กินอาหารแบบแม่เลย แม่พันธุ์กินแบบไหน ลูกก็กินแบบนั้น สูตรเดียวผสมเสร็จเลยจนถึงหมูขุนเลยนะ นี่ครับ กินอาหารแบบแม่เขากินเลย อ้าว ขานี้ ขานี้มาฉี่ใส่เราโชคดีแล้วเนี่ยเห็นไหมเอ้ยมาฉี่ใส่เออฉี่ใส่รองเท้าเลย โชคดีแล้วเนี่ยนะ เออเขาคลอดก่อนนะสองสามวันนะฮะตัวนี้เป็นสายเดนมาร์กเนาะ นี่แม่นี้ แม่นี้ได้ สิบตัว แม่นี้ได้โหลหนึ่ง แม่โน้นน่าจะได้เยอะอยู่นะ อืม ผลิตสองสายหมดเลยครับ ตอนนี้จะเป็นยอร์กผสมแลน แลนผสม ยอร์กผสมเปียแทง ได้ทั้งนั้นครับ เพียเทนหรือแปะแตง ได้ทั้งนั้น ชมกันครับ นี่ครับสุกรของผม นะกำลังแย่งกันนี่คลอดใหม่เมื่อเช้าเนี่ยครับ ได้ทั้งหมดสิบสองหาง ได้โหลหนึ่งพอดีนี่ แม่แลนเลด พ่อแปะแตงนะ เออ เป็นสุกรขุนได้ อ่าตัวนี้ อันนี้สายเดนมาร์ก อันนี้สายนอร์เวย์ อันนู้นเดนมาร์กกำลังขึ้นคลอดอีกสามสี่แม่ กำลังก็จะไล่มาครับฝนตกก่อน อ่าฝนตกมากเลย ทั้งวันเลยครับ นี่ชัดๆใกล้ๆเลยครับนี่ ไม่ได้เฝ้าคลอดเลยนะเนี่ยครับ ถ้าได้ขึ้นกรงนี้แล้วไม่ต้องมานั่งเฝ้ามันแล้วธรรมชาติเขาออกมาอย่างนี้ ก็ปล่อยเลยครับ เราผสมเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หมูในฟาร์มนี้ผสมเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์ ปล่อยเลยครับเนี่ยฉีดยาปฏิชีวนะให้เรียบร้อยแล้ว กลัวไข้นะฉีดยาแก้ไข้ไว้ก่อน ได้สิบสองตัวครับ อืมแต่ตัวเมียเยอะสิบตัวตัวผู้ ตัวผู้สองตัว ตัวเมียตัวผู้เป็นเงินทั้งนั้นครับ ชมกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ